นับได้ว่าเป็นเรื่องเศร้ารับสิ้นปีเมื่อโรงงานแห่งหนึ่งครับประกาศปิดกิจการกระทันหันทำให้พนักงานกว่า เก้าร้อย ชีวิตต้องตกงาน โดยผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ใช้ชื่อว่ากวินช้อปปิ้งครับได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศล่ำลาหลังโรงงานปิดตัวพร้อมเขียนข้อความระบุว่าทำงานมา สิบสอง ปี สอง เดือน ยี่สิบสอง วัน และแล้วก็เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายของการทำงานของการเป็นพนักงาน YNP ขอขอบคุณบริษัทที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองที่คอยบังแดดบังฝนให้โอกาสในการทำงานขอขอบคุณมิตรภาพจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความเอ็นดูให้ความช่วยเหลือกันมาตลอดขอให้ทุกๆคนโชคดีพบแต่เรื่องดีๆนะคะซึ่งต่อมาครับเจ้าตัวก็เขียนข้อความระบุว่าโบนัส สี่ถึงห้า เดือนบวกเงิน สามหมื่น ก็ได้กันมาแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับโรงงานของเราขณะที่พนักงานอีกรายครับก็ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน TikTok ซึ่งเป็นคลิปอำลาเช่นเดียวกันโดยเขียนข้อความระบุว่าบริษัทไม่ไปต่อขอปิดกิจการเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดกว่า เก้าร้อย คนอะไหล่ยานยนต์ตกงานตอนแก่ที่อื่นเขาประกาศโบนัสที่นี่ประกาศปิดตัวสู้กันต่อไปครับเรามันนักสู้โดยเจ้าตัวครับยังเขียนข้อความระบุว่า สิบเก้า ปีที่ผ่านมาในเครื่องแบบนี้ขอบคุณมากๆที่ผ่านมาวันนี้ต้องลากันแล้วไม่เคยคิดว่าจะโดนกับตัวเองตกงานตอนแก่และเราสู้กันต่อไปทั้งนี้ครับบริษัทที่ประกาศเลิกจ้างพนักงานก็ได้ออกมาชี้แจงต่อประเด็นดังกล่าวระบุถึงสาเหตุการเลิกจ้างดังนี้เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจอุตสาหกรรมยานยนต์และวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องและรุนแรงทำให้บริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชนประสบปัญหาทางด้านการเงินและขาดทุนหมุนเวียนในการประกอบกิจการซึ่งบริษัทได้พยายามอย่างทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเงินของบริษัทรวมถึงได้ยื่นคำร้องฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อให้บริษัทสามารถแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินและดำรงไว้ซึ่งกิจการของบริษัทต่อไปได้อย่างไรก็ตามศาลล้มละลายกลางได้พิจารณาและไม่ได้มีคำสั่งให้บริษัทฟื้นฟูกิจการอันทำให้บริษัทไม่มีหนทางที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินแม้บริษัทได้ยื่นศาลอุทธรณ์คำสั่งของศาลล้มละลายกลางดังกล่าวแล้วแต่ด้วยระยะเวลาในระหว่างที่รอคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ของคดีดังกล่าวบริษัทไม่ได้รับการพักชำระหนี้ตามกฎหมายและประสบปัญหารายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องอีกทั้งผู้จัดหาวัตถุดิบยังได้หยุดส่งวัตถุดิบให้แก่บริษัทอันทำให้บริษัทไม่สามารถผลิตงานได้ตามปกติและส่งผลกระทบต่อสถานะทางด้านการเงินของบริษัทอย่างมีสาระสำคัญ ทั้งนี้บริษัทได้พยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าว และได้ประกาศหยุดตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการชั่วคราว รวมถึงได้พยายามแก้ไขปัญหา และหาหนทางที่จะหลีกเลี่ยงการเลิกจ้างพนักงานทุกท่านอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้กระแสเงินสดของบริษัทไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เกิดขึ้น อันทำให้บริษัทมีความจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างพนักงานทุกท่าน โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งบริษัทจะดำเนินการจ่ายเงินค่าชดเชยให้กับพนักงานตามที่ได้หารือร่วมกันต่อไป